ต้มข้าวโพดค่ะ นี่ค่ะ ต้มข้าวโพดในหม้อข้าวค่ะ ข้าวโพดน่าทานไหมคะ ต้มในหม้อข้าว ต้มมาหลายนาทีแล้วค่ะ เดือด สุกแล้ว ทานได้แล้วค่ะ ซื้อมา 20 บาทนะคะ เต็มหม้อเลยค่ะ ทานข้าวโพดด้วยกันนะคะ วันนี้วันพระค่ะ ได้ข้าวโพดมาก็เลยเอามาต้มเลย อยากทานข้าวโพดต้มใส่น้ำไปเยอะอยู่ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง เพื่อให้มีความเค็มนิดหน่อยนะคะ ต้มข้าวโพดรับประทาน แล้ว สิ่งที่อยากจะให้ดูนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือผลไม้ที่เราถวายพระวันนี้นะคะ โต๊ะหมู่บูชาที่บ้านอีกแล้ว หลังจากไปทำบุญตักบาตรมาก็เลยซื้อผลไม้มาถวายพระในวันพระ เดี๋ยวนี้ชักถวายบ่อยค่ะ แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมชม เพราะว่า คืออะไรที่ซ้ำๆก็อยากจะเปลี่ยนใหม่บ้างเนี่ย ได้ส้มมานี่โลละ 55 บาทนี่ ถวายไป 3 กิโลค่ะ เป็นสายน้ำผึ้งจากเชียงใหม่ แล้วก็กล้วย กล้วยน้ำว้า แล้วก็กล้วยหอมค่ะ ถวายน้ำดื่มด้วย เมื่อเช้าไปถวาย ไปตักบาตรข้าว แล้วก็แกงส้ม คืออยากทานอะไรเราก็จะถวายอันนั้น ก็เลยเป็นข้าวกับแกงส้ม แล้วก็น้ำดื่มค่ะ ถวายทุกวันพระที่หากับข้าวที่เราชอบมาเนาะ ค่ะ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ ถวายแล้วเราก็จะจบด้วยกันกินข้าวโพดกันค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนท่านผู้ชม Tofan64 ชาแนลค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ